สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน เจอกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาสังคมศึกษา วันนี้คุณครูมีรูปมาให้นักเรียนดู นักเรียนลองดูสิคะ ว่าน่าจะเป็นรูปเกี่ยวกับประเพณีอะไร มีใครตอบได้ไหมคะ อ่า ประเพณีสงกรานต์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่อง วิถีชีวิตของเรา ให้นักเรียนเปิดหนังสือสังคมหน้าที่ หกสิบแปด ได้เลยนะคะ หนึ่ง ประเพณีและวัฒนธรรมในครอบครัวและท้องถิ่น ประเพณีและวัฒนธรรมเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นและยึดถือปฏิบัติสืบต่อกันมา แต่ละครอบครัวแต่ละท้องถิ่นอาจมีประเพณีและวัฒนธรรมที่เหมือนกันหรือแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับแต่ละท้องถิ่น ประเพณีคืออะไร ประเพณีคือสิ่งที่นิยมปฏิบัติสืบต่อกันมา จนเป็นแบบแผนขนบธรรมเนียมหรือประเพณี วัฒนธรรมคือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน มีการถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น โดยผ่านกระบวนการเรียนรู้ต่างๆ เช่น ภาษา ความเชื่อ อาหาร ประเพณีและวัฒนธรรม เป็นสิ่งที่เรายึดถือปฏิบัติสืบต่อกันมา ซึ่งสะท้อนวิถีการดำเนินชีวิตที่ดีงามของแต่ละท้องถิ่นในสังคมนั้น ในฐานะที่เราเป็นคนไทย เราควรเห็นคุณค่าและช่วยกันรักษาประเพณีและวัฒนธรรมของไทย ทั้งในครอบครัว ในท้องถิ่น และในสังคมให้คงอยู่สืบไป ตอนนี้เรามาดูการปฏิบัติตนตามประเพณีและวัฒนธรรมในครอบครัว การแสดงความเคารพและเชื่อฟังผู้ใหญ่ เป็นการแสดงกริยานอบน้อมต่อผู้ใหญ่ เช่น เมื่อพบผู้ใหญ่ เช่น พ่อ แม่ ปู่ ย่า ตา ยาย ควรที่จะยกมือไหว้ เมื่อเดินผ่านผู้ใหญ่ ให้นักเรียนแสดงกริยานอบน้อมต่อผู้ใหญ่ เช่น เดินค่อมตัวตามรูปภาพเลยนะคะ เมื่อผู้ใหญ่ให้โอวาทหรืออบรมสั่งสอนในสิ่งที่ดี เราก็ควรที่จะยึดถือและปฏิบัติตามนะคะ การทำกิจกรรมร่วมกันในครอบครัว เป็นการสร้างสัมพันธภาพที่ดีในครอบครัว เช่น การรับประทานอาหารร่วมกันอย่างพร้อมหน้า ของสมาชิกในครอบครัว จะช่วยสร้างบรรยากาศความรัก ความอบอุ่นให้แก่กัน การทำความสะอาดบ้าน เช่น บางครอบครัวตกลงกันว่าจะทำความสะอาดบ้านในวันหยุด เมื่อถึงวันหยุดทุกคนต้องช่วยกันทำความสะอาดบ้าน ถ้าสมาชิกในครอบครัว ที่เป็นเด็กมีข้อสงสัยนะคะ ควรที่จะซักถาม ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ควรให้ข้อมูลนะคะ ในเชิงเหตุเช่นกัน ตอนนี้เรามาดูประโยชน์ของการปฏิบัติตามประเพณีและวัฒนธรรมในครอบครัว การสร้างความสัมพันธ์อันดีของสมาชิกในครอบครัว ส่งเสริมให้สมาชิก ครอบครัวได้แสดงพฤติกรรมกันอย่างเหมาะสม ทำให้สมาชิกครอบครัวรักกันและอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข เกิดความภาคภูมิใจในประเพณีและวัฒนธรรมของครอบครัวตนเอง ส่งเสริมคุณธรรมให้สมาชิกใน สมาชิกในครอบครัวเช่น ความกตัญญู ความสามัคคี นะคะ ชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนนี้ อัดเป็นคลิปนะคะ การแสดงความเคารพผู้ใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะอัดคลิปนักเรียนต้อง บอกชื่อเลขที่ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วก็แสดงความเคารพนะคะ ชั่วโมงนี้คุณครูขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ